สวัสดีครับวันนี้ผมจะพูดในพระคัมภีร์ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ ให้เราใกล้ชิดพระองค์ติดตามพระองค์เพื่อพระเจ้าจะพิทักษ์รักษา เราได้ มีข้อความต่างๆที่พระคัมภีร์ได้สอนและบอกเหตุการณ์ต่างๆ ที่พระเจ้าได้ทรงปกป้องชีวิตมนุษย์ไว้ สำหรับคนที่รักพระองค์ ในหนังสืออพยพบทที่สิบสอง ข้อที่สิบสองได้เขียนว่า เพราะในคืนวันนั้นเราจะผ่านไปในประเทศอียิปต์เราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ เราจะพิพากษาลงโทษ พระทั้งปวงของอียิปต์เราคือพระเจ้า ข้อที่สิบสามบอกว่าแต่เลือดที่บ้านที่เจ้าทั้งหลายอยู่นั้นจะเป็นหมายสำคัญสำหรับเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นเจ้าทั้งหลายไปจะไม่มีภัยพิบัติบังเกิดแก่เจ้าขณะที่เราประหารชาวอียิปต์ ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ว่า พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องการประหารบุตรหัวปีในประเทศอียิปต์ ทั้งมนุษย์และสัตว์ ที่เกิดขึ้น ทำไมพระเจ้าได้กระทำเช่นนั้น หากเราดูในพระคัมภีร์ เราจะทราบว่า พระเจ้า ได้ลงโทษ และกดดัน กษัตริย์ฟาโรห์ ที่ไม่ยอมปล่อยชาว อิสราเอลที่เป็นทาสในอียิปต์นาน เพื่อจะออกจากอียิปต์ ตาม พันธสัญญาของพระเจ้า โมเสสซึ่งเป็นผู้นำขององค์ผู้เป็นเจ้า มีหน้าที่ ตามน้ำพระทัยที่จะนำชนชาติอิสราเอล ออกจากอียิปต์ และก็ต่อรองกับกษัตริย์ฟาโรห์ เมื่อพระเจ้าให้ โมเสสต่อรองแล้ว แต่เนื่องจากกษัตริย์ฟาโรห์นั้น ไม่ยอมทำตามสัญญาที่จะปล่อยชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์พระเจ้าจึงให้เกิดภัยพิบัติ กดดัน ต่อชาวอียิปต์และ กษัตริย์ฟาโรห์ผู้ปกครองอียิปต์นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ในพระคัมภีร์จึงบอกว่าเราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ หากดูในอพยพบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเก้า เราจะเข้าใจชัดเจนมากขึ้น ในเวลาเที่ยงคืนพระเจ้าทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในประเทศอียิปต์ ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจนถึงบุตรหัวปีของเชลยที่อยู่ในคุกมืดทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัว ข้อสามสิบบอกว่าฟาโรห์กับข้าราชการและชาวอียิปต์ทั้งปวงตื่นขึ้นในตอนกลางคืนมีเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังทั่วอียิปต์เนื่องด้วยไม่มีบ้านใดเลยที่ไม่มีคนตาย การต่อรองระหว่างโมเสสกับกษัตริย์ฟาโรห์ เพื่อที่จะนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ แต่เนื่องจากฟาโรห์ก็บิดพลิ้วอยู่ตลอดเวลา ว่าจะปล่อยชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ แต่แล้วก็ไม่ยอมปล่อยพระเจ้าจึงให้เหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆสารพัด ภัยพิบัติ ถ้าอ่านพระคัมภีร์แล้ว เราจะเห็นภัยพิบัติต่างๆที่กดดัน กษัตริย์ฟาโรห์ ในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ากษัตริย์ฟาโรห์นั้นบิดพลิ้วและหัวแข็ง ไม่ยอมเชื่อฟัง และไม่ยอมทำตามสัญญา ในพระคัมภีร์ ในข้อที่สี่สิบ ในอพยพบทที่สิบสองเขียนไว้ว่า ชนชาติอิสราเอลอยู่ในอียิปต์เป็นเวลาสี่ร้อยสามสิบปี ครั้นสิ้นสี่ร้อยสามสิบปีแล้วในวันนั้นเองพลโยธาของพระเจ้าก็ยกออกจากประเทศอียิปต์ นี่เป็นวันสำคัญ การกดดัน ในการประหารบุตรหัวปี รวมทั้งบุตรหัวปีของกษัตริย์ฟาโรห์นั้น ก็ทำให้กษัตริย์ฟาโรห์นั้นสุดท้ายก็ต้องยอม ปล่อย ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ และพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อออกจากอียิปต์แล้วพระเจ้าจะให้ดินแดนแห่งน้ำผึ้งและน้ำนมแก่ชาวอิสราเอล ด้วย นี่เป็นความจริง ผมได้อ่านพระคัมภีร์ ไปแล้วนั้นทำให้เราคิดถึงว่าเราจะต้อง พึ่งใน พระคำของพระเจ้า คือคำสัญญาของพระเจ้าที่จะปกป้องชีวิตมนุษย์ไว้ และพระเจ้าไม่เคยบิดพลิ้ว การที่พระเจ้าให้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประหารบุตรหัวปี ทั่วประเทศในอียิปต์ทั่วแคว้นในอียิปต์นั้น พระเจ้าพิพากษาลงโทษและกดดัน กษัตริย์ฟาโรห์นั่นเองและในที่สุดกษัตริย์ฟาโรห์ก็ต้องยอม แต่ในพระคัมภีร์ ได้ปกป้องคนของพระองค์ไว้ หากเราดูในย้อนไปนะครับในอพยพบทที่สิบสองข้อที่สิบสาม แต่เลือดที่บ้านที่เจ้าทั้งหลายอยู่นั้นจะเป็นหมายสำคัญสำหรับเจ้าเมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นเจ้าทั้งหลายไปจะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่เจ้าขณะที่เราประหารชาวอียิปต์ เลือดลูกแกะ ที่ทาไว้ที่ประตูเป็นหมายสำคัญ เพื่อให้เรารู้ว่าพระเจ้าได้ปกป้อง และพระเจ้าเมื่อให้เหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นพระเจ้าก็ปกป้องคนของพระองค์ด้วยไม่ให้เกิดภัยพิบัตินี่เป็นความจริงครับ ขอให้เราใกล้ชิดพระองค์อธิษฐานกับพระเจ้า ทุกคน มีสิทธิ์ที่จะพึ่งพระองค์อธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงให้เราพ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่เพียงแต่ภัยพิบัติในเวลานี้ ต่อไปก็อาจจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย นี่เป็นความจริงครับ ให้เราอธิษฐาน และพักพิงในองค์ผู้เป็นเจ้า ในพระคัมภีร์อพยพบทที่สามสิบสาม ได้เขียนว่า ดังนี้แหละพระเจ้าเคยตรัสสนทนากับโมเสสสองต่อสองเหมือนมิตรสหายสนทนากัน แล้วโมเสสก็กลับไปยังค่ายแต่โยชูวาผู้รับใช้หนุ่มผู้เป็นบุตรของนูนมิได้ออกไปจากเต็นท์ พระเจ้าได้สนทนากับโมเสสสองต่อสองเหมือนมิตรสหายสนทนากัน เช่นเดียวกันครับ เราได้ติดตามพระเจ้าใกล้ชิดพระองค์อธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์สนทนากับเรา สองต่อสองก็เหมือนกับมิตรสหายสนทนากัน เหมือนกับพระคัมภีร์ที่เขียนว่าโมเสส กับพระเจ้าได้สนทนากัน นี่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงช่วยเรา โดยทาง คำอธิษฐานต่อพระองค์ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะพิทักษ์ปกป้องเรา ขอพระเจ้าอวยพร
ข้ายอมเดินตามพระองค์ พระทรงเป็นผู้นำทาง ข้ายอมวางภาระลง เดินตามพระองค์เรื่อยไป ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ งค์ มั่นคงในการเดินตามด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า